ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ชาวไทยทุกท่าน วันนี้ได้มีโอกาส ได้มาพบปะกับท่านทั้งหลาย ซึ่ง เป็น ระยะเวลาที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง เพราะว่า เป็นระยะเวลาที่ รัฐบาลท่านได้ประกาศ ให้วันที่ 1 จนถึงวันที่ 21 เป็นงานวันสงกรานต์ของประเทศไทย เฉลิมฉลอง วันสงกรานต์ ที่ยูเนสโกท่านรับรอง ฉะนั้น โอกาสนี้ จึงถือว่า เป็นความยิ่งใหญ่ของประเพณีวัฒนธรรม ที่เราได้ ร่วมกัน สืบทอดมาตั้งแต่บรรพกาล ประเพณีเหล่านี้ ทำให้บ้านเมืองของเรานั้น ปรากฏสู่สายตาของชาวโลก และก็ ไม่ว่าจะเป็นอาเซียน หรือยุโรปอเมริกา เขาก็มีความประทับใจ และ เป็นระยะเวลาที่ เรารดน้ำดำหัว ทำให้คลายร้อน เพราะช่วงเดือนเมษานั้น <coughs> เป็นเดือนที่ร้อนที่สุด พอเราได้รับ การรดน้ำดำหัว หรือ รดน้ำซึ่งกันและกันก็จะทำให้บรรยากาศนั้นมีแต่ความชุ่มเย็น จากความร้อนก็กลายเป็นความเย็นกลายเป็นความหนาว ซึ่งถ้าเราได้รับความเย็นความหนาวก็จะทำให้เรามีความสุข และ ต่างคน ต่างยอมรับสภาพ ของ เทศกาลสงกรานต์ ซึ่งเป็นเทศกาลน้ำที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดในโลก และไม่มีประเทศใด ที่จะทำได้เหมือนและดีเท่ากับประเทศไทย ฉะนั้น คณะสงฆ์ก็ดี คณะรัฐบาลก็ดี คณะญาติโยม ทุกพื้นที่ทุกภาค ในประเทศไทย ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองในป่าในเขา ต่างก็ รับเอาประเพณีนี้ เป็นประเพณีประจำประเทศไทย เป็นประเพณีประจำถิ่น และใช้เวลา ปฏิบัติประเพณีนี้ ด้วยการอาศัย พระพุทธศาสนานี้เป็นแกน กิจกรรมทุกอย่าง จะลงที่พระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และ หลายๆที่ก็จะอ้างเอา พระบรมธาตุเจดีย์หรือพระพุทธรูปหรือโบราณสถาน มาเป็น เครื่องกำหนด ให้เรานั้นได้มีความเคารพ และนำมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวบูชา ซึ่งถือว่าเป็นรูปธรรมแทนองค์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นประเพณีทั้งหลายเหล่านี้ <coughs> ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง โดยเฉพาะกระทรวงวัฒนธรรม และคณะสงฆ์ ได้ช่วยกัน รักษาประเพณีนี้มา ไม่ต่ำกว่า 200-300 ปี ทำให้มันเป็นที่ปรากฏชัด ประจักษ์ชัด แก่สายตาและจิตใจของชาวโลก <coughs> ฉะนั้น ปีนี้เป็นปีพิเศษ อาตมาก็ ขอ <coughs> อนุโมทนากับ <coughs> ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน สุดท้ายนี้ในนามของคณะสงฆ์โดยเฉพาะคณะสงฆ์จังหวัดลำพูน และวัดพระธาตุหริภุญชัย ก็ขออำนวยอวยชัย ให้ญาติโยมทั้งหลายทั่วโลก โดยเฉพาะญาติโยมในประเทศไทย จงอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ